สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ Channel ปอเรื่อยเปื่อยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคันนี้เลยครับ รถที่ทุกคนตามหานะครับผม Isuzu mu-X ปี สิบหก นะครับ นะฮะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ไปไปดูกันครับ Isuzu mu-X หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้นะฮะ ราคาเปิดอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทถ้วนนะครับผมสามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุด 84 งวดนะครับผม งวดละประมาณคร่าวๆ หมื่นสี่พัน xxx บาทนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ คันที่ลูกค้าเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมมาพร้อมกับดีเซลแบบ สี่ สูบ Common Rail Direct Injection นะครับผมเทอร์โบแปรผัน วี จี เอส และมาพร้อมกับ Intercooler นะครับผมให้พลังแรงบิดสูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ นะครับผม ร้อยห้าสิบ แรงม้านั่นเองนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆครับสำหรับคนที่หารถอีซูซุที่หรูๆ คมๆโฉบเฉี่ยว แล้วก็ดูสปอร์ตสปอร์ตนะครับ หญิงตึมแน่นอนครับคันนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ เจ็ด สปีดนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมจอทัชสกรีน เนวิเกเตอร์ นะครับ มาพร้อมกับบลูทูธและสามารถมีฟังก์ชันโทรศัพท์ได้นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้นะฮะ ขึ้นรถปุ๊บ คุณถือกุญแจมานะฮะ ตัวนี้เป็น พลัสสตาร์ท นะครับ ไม่ต้องเสียบกุญแจนะ ถุงลมคู่หน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยฮะมาพร้อมมาเป็นแบบว่าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกให้นะครับ daylight นะครับ ไฟสว่างโล่กันไปเลยทีเดียวนะครับ และตัวนี้แถมล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ให้นะครับ รถจอดอยู่ที่ ทัสตี้ออโต้เทดโคราชนั่นเองนะครับ แล้วก็มาเจอกันนะครับ